มีเกษตรกรอยู่รายหนึ่งซึ่งเก่งมากนะครับเป็นเกษตรกรที่มีการศึกษาด้วย
ครับ ครับ
จบการศึกษามาแต่ว่าหันมาเอาดีทางด้านเกษตรกร
ครับ
เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากในการทำเห็ดในการเพาะเห็ดพันธุ์ต่างๆเห็ดมีเยอะแยะแต่ว่าเกษตรกรรายนี้เนี่ยสามารถทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ด้วยเห็ดประเภทหนึ่งนะครับก็คือเห็ดหลินจือ
เห็ดมีเยอะแยะ อ๋อครับครับ
นะครับเห็ดหลินจืออาจารย์คงจะทราบนะครับว่า
ซึ่งแดงๆ
ครับเป็นสี
แล้วก็มีคุณลักษณะที่บอกว่ารักษาโรคร้ายได้ใช่ป่ะครับ
ครับ ครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเห็ดหลินจือว่ามีลักษณะที่แข็งมากนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เห็ดทั่วๆไปธรรมดา
อันนั้นก็ไปถ่ายทำที่ไหนครับที่จังหวัดนครปฐม
ที่นครปฐมครับ
ที่นครปฐมเราไปดูกันเลยไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
ของเห็ดหลินจือถ้าเป็นตอนนี้นะฮะ
ครับ
ค่อนข้างจะบูมแล้วก็ตื่นตัวมาก
ครับ
จนเรียกว่าบางครั้งมันจะบูมเกินด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง
ซึ่งมาเพิ่งมาบูมไม่กี่ปีใช่ไหมครับหรือไงครับ
ครับ พอตอนนี้มันบูมขึ้นมาเนี่ยคนก็จะเชื่อแบบงมงายไปเลยใช่ไหมคือขอให้ได้ใช้เห็ดหลินจืออะไรแบบนี้
<chuckles> ฮะ
ซึ่งโดยความจริงแล้วในวิธีการใช้เห็ดเพื่อรักษาโรคก็ยังมีเทคนิคมีขั้นตอนของมันอยู่อีกพอสมควรทีเดียว
คือแต่ละคนก็อยากเป็นพระเจ้าจินซีฮ่องเต้เหมือนกันคืออยากเป็นอมตะเหมือนกันก็เลยพยายามกินเห็ดใหญ่ครับ
ครับ ครับ ซึ่งความจริงเนี่ยมันไม่ได้มีคุณสมบัติเลิศเลอขนาดนั้น
อืม
คือมันจะต้องมีองค์ประกอบในการใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่มันบูมขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตามสภาวะพอมันบูมขึ้นมาก็มีคนพยายามที่จะนำเอาเห็ดเข้ามาขาย
ครับ
ทั้งจากธรรมชาติทั้งจากการนำเข้าด้วยอะไรด้วยแต่พวกเขาอาจจะไม่รู้
ครับ
ว่าสายพันธุ์ไหนมันดี
ครับ
มันแยกแยะเห็ดยังไง
ครับ
ซึ่งตัวนี้เองถ้าสมมติคุณสมบัติมันดีไม่จริงเนี่ยสุดท้ายแล้วตัวนี้มันจะทำลายตัวมันเอง
ครับถ้าให้คุณสาธิตฟันธงเปรี้ยงไปเลยว่าเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นมีคุณสมบัติในการรักษาโรคด้วยหรือเปล่าเนี่ยคุณสาธิตจะบอกว่าไงครับ
คือถ้าในความคิดเห็นของผมนะจากที่ผมได้มีประสบการณ์ที่ใช้เห็ดตัวนี้
ครับ
กับเพื่อนผู้ป่วยที่เขาอาสาสมัครเข้ามาเวลาเขาไม่มีหนทางที่จะรักษาแล้วในหลายๆโรคเนี่ยผมมีความมั่นใจค่อนข้างมากเพราะ11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอผู้ป่วยมากมายเลยที่ตายกับเราเนี่ยก็เยอะคือหมายถึงว่าเขาอยู่ในขั้นสุดท้ายของการเป็นโรคแล้วหมอเองก็บอกว่าไม่มีหนทางรักษาแล้วอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาหาเราพยายามดิ้นรนต่อสู้เนี่ยสิ่งที่เราช่วยเขาได้มากที่สุดก็คือแค่ทำให้เขาเจ็บปวดน้อยลง
อืม
นะครับยืดเวลาเขาออกไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม มะเร็งหรือเปล่าครับที่พูดถึง
ครับ ฮะเป็นพวกมะเร็งแล้วก็อาจจะเป็นโรคอื่นๆด้วย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็มีแต่ขณะเดียวกันผู้ที่เขาหายเขาดีขึ้นอะไรเนี่ยนะฮะก็มีท
ครับ ครับ ครับ
ีนี้จากประสบการณ์อันนี้เราก็ค้นพบว่าในการที่เราจะดูแลรักษาไอ้พวก ผู้ป่วยแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วมันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิบากกรรมเก่าซึ่งเราต้องหาทางแก้วิบากกรรมอันนั้นในเรื่องของจิตวิญญาณคือหมายถึงว่าจิตใจเขาเพราะถ้าผู้ป่วยเนี่ยถ้าสมมติสภาพจิตไม่ดีหรือแย่มากๆไม่คิดจะอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์จะรักษาจริงนะ
ครับ ครับ ครับครับ
เพราะคนแข็งแรงแข็งแรงดีๆแต่ถ้าอกหักขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ก็อาจจะไปฆ่าตัวตายได้หรือถ้าไม่ฆ่าตัวตายอาจจะตรอมใจจนกระทั่งตายได้เหมือนกันใช่ไหม
ฮะฮะ
เป็นเรื่องจิตใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ฮะ
และเรื่องอาหารการกินกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นปัจจัยหลักเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุของโรคที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ได้
ครับ อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เรากินอาหารประเภทจังฟู้ดหรือว่าอาหารขยะเนี่ยกันมาก
ครับ
ทำให้คนเราเนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นแต่ถ้าเรารู้จักกินอาหารที่เป็นประโยชน์อาหารก็คือยาอย่างที่พุทธองค์ท่านว่านะอาหารนี่เป็นหนึ่งในโลก
ครับครับ
ถ้าเรากินอาหารเป็นเราใช้อาหารถูกวิธีสิ่งที่เรากินเข้าไปจะเป็นคุณประโยชน์ตลอดเวลา
ทุกวันนี้กินตามรสปาก
ครับ
กินตามความอยาก
ตามใจปากเลย
เห็ดหลินจือมีสรรพคุณในการรักษาโรคหลายระบบนะคะ จากเอกสารอ้างอิงก็แล้วกันเพราะว่าในประเทศไทยยังไม่ได้มีการพิสูจน์ที่แน่ชัดเกี่ยวกับระบบอื่นๆนอกเหนือจากระบบหมุนเวียนของเลือดนะคะ ระบบแรกที่มันมีผลก็คือระบบหมุนเวียนของเลือดมันสามารถลดความดันลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ ลดน้ำตาลได้นะคะ ในระบบ ทางเดินหายใจมันก็ช่วยในแง่ของคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะแพ้ต่างๆแพ้สารอะไรต่างๆนะคะในระบบ ขับถ่ายนะคะระบบ ทางเดินอาหารมันก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ก็ทุกอย่างทุกระบบในร่างกายมันก็จะดีขึ้นก็คือมันปรับระบบต่างๆให้ดีนะคะ
อันนี้ก็เป็นถุงในการเพาะเห็ดใช่ไหมครับ
ครับ ปกติเนี่ยเราก็จะผลิตพวกถุงก้อนเชื้อโดยใช้ขี้เลื่อยนะครับ
ไหนลอง ครับครับ
เราจะใช้ขี้เลื่อยเนี่ยมาบรรจุใส่ถุงแล้วพอเส้นใยเดินเต็มได้ที่แล้วเราจะคัดหน่อเข้ามาที่หน่อระดับที่มันไล่ๆกันเพื่อที่เวลาเก็บเราจะได้เก็บเป็นรุ่นเก็บทั้งหมดเลยนะแล้วเราก็มาตั้งแบบนี้
อืม อืม ครับลักษณะแบบนี้นี่ผม
ครับ
ไปดูเขาทำเห็ดหอมเนี่ยเขาทำเป็นชั้นทำเป็นหิ้งวางไว้ถุงแต่ละถุงเนี่ยก็สอดใส่เข้าไปนานสักเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ก็ประมาณ100วันฮะ
100 วันเหรอฮะ
ครับหลังจากที่เราหยอดเชื้อเห็ดเข้าไปในนี้
อืม ครับก็3 เดือนเศษครับ
เพราะว่าที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า ปกติเห็ดถ้ามันอ่อนมากเนี่ยนะฮะเก็บออกมาแล้วคุณสมบัติทางยามันจะยังไม่มากพอ นะครับเพราะว่าในเห็ดเนี่ยมันมีสารทั้งหลายตัว
อืม ครับ
ทั้งพวกกาโนเดลิกแล้วก็ทั้งพวกโพลีแซคคาไรด์แล้วก็พวกโปรตีนเราจำเป็นต้องให้มันสังเคราะห์ตัวมันเองที่อายุที่เหมาะสมอันหนึ่ง
ครับ
นะซึ่งเราก็จะดูจากใต้ท้องดอกส่วนหนึ่งนะฮะว่าใต้ท้องดอกเนี่ย แรกๆเริ่มทีเดียวมันจะเป็นสีออกขาวๆหม่นๆ
ครับ
นะครับพอต่อมาถ้าอายุมันเริ่มได้ที่มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ครับ
ซึ่งช่วงตอนที่มันเริ่มเป็นสีเหลืองตอนนั้นนะมันจะเริ่มมีสปอร์ออกมาบ้างนิดหน่อยแล้ว
อืม
นะครับแล้วพอเวลาล่วงเลยไปอีกประมาณ1อาทิตย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ใช้เวลาอีก1อาทิตย์เพื่อกลับมาเป็นสีเหลืองอีกหนหนึ่ง
ครับ
ขณะที่มันเวียนไปเวียนมาตรงนี้มันจะเวียนได้ประมาณ3รอบ คือที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะ
อืม ครับ
แต่ถ้ารอบที่4รอบที่5นี่จะไม่เกิดละ
ครับ
คือหมายถึงเห็ดเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่ในอาหารจำกัดอันหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในรอบที่2หรือรอบที่3คือรอบที่เราจะต้องเก็บแล้วเราก็จะดูจากสีว่าเป็นสีเหลืองแล้วก็ขอบดอกเนี่ยมันจะตกลงมานิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งปกติเห็ดทั่วไปถ้าเราสังเกตนะเห็ดเวลามันบานมากๆมันจะหงายขึ้น
ครับ
จนกระทั่งเลิศขึ้นไปข้างบนเลยแต่สำหรับเห็ดหลินจือเนี่ยพอมันโตโตโตขึ้นจนสุดแล้วเนี่ยวิธีการบานมันคือมันจะเริ่มพอกลงข้างล่าง
อืม
เห็ดหลินจือสดเนี่ยมันจะเก็บไม่ได้นานเลย
อืม
แค่ชั่วข้ามวันเนี่ยบางทีมันเสียแล้ว
โอ้เห็ดหลินจือสดนี่
ครับ
คราบมันก็อาจจะเสียได้
ครับคือถ้ายิ่งเราสุมมันไว้เนี่ย
ทั้งที่มันเป็นดอกที่แข็งเนี่ยนะครับ
ครับ
มัน
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณค่าอาหารมันสูงมันมีโพลีแซคคาไรด์อยู่มากเป็นสารประเภทน้ำตาลและแป้งอยู่ข้างในเนี่ยนะ
อ๋อฮะ
มันจะทำให้เกิดภาวะการขึ้นราหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายมากเลย
ครับ
นะครับเพราะความสมบูรณ์ในตัวมันแล้วเราต้องรีบทำแห้งให้เร็วแล้วก็มาฝานเป็นชิ้นบางๆเหตุที่เราต้องฝานเพราะว่าเวลาเราไปใช้ในการดื่ม
อืม ฮะ
นะหรือว่าบำรุงสุขภาพเนี่ยเราต้องไปต้มน้ำ
ครับ
คือเหมือนกับชาทีถ้าพื้นที่ผิวมันน้อยคือเราใช้ทั้งดอกเนี่ยมันก็จะสกัดสารได้น้อยแต่ถ้าเราฝานเป็นแผ่นบางๆเนี่ยพื้นที่ผิวในการสัมผัสกับน้ำเนี่ยก็เยอะเราก็จะต้มสกัดสารได้ง่ายขึ้น
อืม น้ำก็จะดูดซับ
เพราะ ครับก็จะดึงเอาสารออกมาได้มากขึ้นแล้วเราก็จะฝานแล้วก็บรรจุเป็นซองเนี่ยเอาไว้จำหน่ายอันนั้นส่วนหนึ่ง
สารต่างๆออกมาได้มากขึ้น ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนื่องจากว่ามีผู้ป่วยที่บางครั้งเขาใช้เนี่ย ในการต้มของเขาเขาอาจจะไม่สะดวกที่เขาต้องไปต้มเองอะไรเองแล้วก็ปริมาณที่ใช้มันต้องใช้เยอะ
อืม อืมอืม ครับ
เราก็เลยหาวิธีแก้ปัญหาให้เขาด้วยการพยายามที่จะบดมันจนละเอียดเลยแล้วก็ไปสกัดคือใช้น้ำเนี่ยต้มสกัดออกมาพอต้มสกัดเสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้ทางสภาวิจัยแห่งชาติช่วยเราสเปรย์คือใช้วิธีสเปรย์ได้เป็นผงเหมือนกับผงกาแฟเหมือนนมผงพวกนั้น
ครับ
คือพอชงลงน้ำเนี่ยมันก็จะละลาย
น่าสนใจจริงนะครับอาจารย์เห็ดนี่สีมันแปลกๆจริงๆทำไมด้านหนึ่งแดงด้านหนึ่งขาว
ครับ ครับ เป็นสีจริงๆแล้วเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับไม่ใช่เป็นสีแดงครับแล้วก็ด้านล่างเป็นด้านที่ขาว
อ๋อน้ำตาลเข้ม ครับ แต่อาจารย์ไปคราวนั้นดูรู้สึกระโหยเหลือเกิน นะเห็ดได้ช่วยอะไรบ้างหรือเปล่า
<laughs> ตอนนั้นเนี่ยบังเอิญผมไม่สบายจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าจะไปถ่ายทำไม่ได้แล้วซะด้วยซ้ำนะครับแล้วพอไปเจอโรงเพาะเห็ดซึ่งมีอากาศที่ค่อนข้างอบอ้าวพอสมควรนะครับก็เลยทำให้หนักเข้าไปอีก
ครับ ครับ
ทำไปไอไปทำไปไอไปตอนท้ายก็คือคุณสาธิตเนี่ยนะครับบอกอาจารย์ลองเห็ดหน่อยไหมครับก็คือไปต้มเห็ดได้กินครับ
ครับ ครับเราเลยหายเลยใช่ไหมฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับครับ
หายเลยดีขึ้นครับ
ครับ